สวัสดีครับ มื้อนี้หนุ่มมานาเด้อพี่น้องเด้อสิพามาหาหน่อไม้ครับผม นี่แหละครับ ป่าถ้ำอยู่บ้านหนุ่มมานาเด้อพี่น้องเด้อ อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องยามฝนนี่มันเขียวอีหลีครับ มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ไป แกงครับผม ไปต้มไว้อัดไว้ครับผม คือช่วงนี้หน่อไม้มันหลายเนาะยามฝนครับผม ไปครับไปหากับหนุ่มมานาเลยครับ พี่น้องเอ้ยมาครับ นี่ก็มา มาหา นี่พี่น้อง หน่อไม้ครับผมมันเป็นหน่อไม้ป่าเนาะครับหน่อไม้ป่ากระสะบ้านผมเอื้นกันเลย อืมคือคลิปแรกๆคลิปก่อนๆนี่ผมมาหาตัวช่วงให้มันยังแรงพี่น้อง คลิปนี้ยามฝนครับ มาหาไป เอ็ดยูเอ็ดกินพี่น้องบ่ต้องไปซื้อไปแลกข้าเจ้าครับผม มาหา แบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ตามมาเลยครับ ลูกพี่น้องเอ้ยครับ โอ้อุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องเอ้ยป่าหนุ่มบ้านนานี่ครับ สบายพี่น้องเย็น อ๋อพี่น้องเอ้ยพี่ครับหน่อไม้ฮัน รอเดียวพี่น้อง ยามมันหลายเนาะครับมาเบิ่งน้ำนะครับนี่ เอาที่กินเอาไปกินนี่กอเดียวพี่น้องเอ้ย พอกินเลยครับ เอาเสียไปกินพี่น้องเอ้ยกอเดียวครับผม อ่ามักง่ายเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ไอพี่น้องครับไปต่อครับผม เอ้ยพี่น้องครับ ปักหลายเลยพี่น้องเอ้ยก่อเดียวพี่น้องเอ้ย นะครับ ได้สองหน่อแล้วพี่น้อง งามนี้มันเป็นหน่อเลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเหือดไปขายครับมันบ่ได้บ่บ่มีไปซื้อพี่น้อง ได้แต่พอเอาไปอยู่ไปกินครับผม อ่าครับ นี่ก็ได้ กอเดียวพี่น้องฟังเดียวเด้อครับนี่เด้อ นะครับฟังเดียว ได้ไม่อันบักไงเลยพี่น้อง หาไปต้มกินกับอันแก้วกะปินะพี่น้องเนาะเอาไปอัดเอาไปเผา เอ็ดเป็นหน่อไม้ดองพี่น้อง ยามมันหลายครับ เราก็ต้องเอ็ดเก็บกินไว้ยามมันบ่มี ยามมันแรงพี่น้องเลย อันนี้ก็ ปลายมันพี่น้องเลยได้หน่อน้อยมัน นี่กันอยู่นี่โอ้ ก็ได้จะเอาได้พี่น้องเลย
มันมีจิ้มเอาติล่ะ
นะครับ พอเดียวพี่น้อง หัวผมเพิ่นก็เอาอยู่เทิงก็มีครับ อุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องเอ้ยป่าทำอยู่บ้านหนุ่มบ้านนาเนี่ยครับ
อุ๊
ทางอื่นทางไกลอยากได้มาหาหน่อไม้มาเด้อครับทางทีละ หนุ่มบ้านหนุ่มบ้านนาไปแล้วครับ กลับไปหาไปอยู่ไปกินนี่โอ้ยสบายพี่น้อง ก็ต้องไปซื้อไปแลกเพื่อนยากครับผม ซ้ำเอาไปกินนี่ ยามนี้บุอึดอีหลีครับบ้านผม หลายครับผม มุ่นกอไผ่พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ดูด่ะ โบเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้าสองมาเลย คือเดี๋ยวบัดนี้
อืม
ก็คือทางฝั่งพุ่นนะเธอ
นี่นะครับ โอ้ มิตรโนแบบกำลังขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ยกำลังงามเลยครับ
ไปกับปะ พวก เอามาทางมาทาง
เดี๋ยวหาทางไปก่อน
ไปทางไปทาง
นี่ครับพี่น้องผลงานครับ กอเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เข้าไปเมื่อกี้นี่ครับกอเดียว ผลงานนี่แหละครับ มาซ้ำมาหากินยามนี่ครับเข้ากอเดียวพ่อแกงเลยครับนี่ ถ้ายามแล้งมันก็จะอึดเนี่ยครับแต่พอได้กินครับผมทางบ้านผมนี่ บอกถือว่าที่แบบหากินยากครับ ไปครับไปต่อพี่น้องเอ้ยหนุ่มมานะเห็นแล้วครับนี่ ตอนนี้บอบอกค่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกอนี้บอกค่อยหลายไปเลยเด้อครับเด้อ พอได้ฮักอยู่ครับนี่ นี่ครับ พอได้ฮักอยู่พี่น้อง โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ยได้ได้แต่ปลายพี่น้องเอ้ย นี่ฟังพี่อะไรพี่น้อง เอิ้นมาเอาไปก่อนแล้วก็มีครับผม ยามมันหลายพี่น้องเอ้ยไผมาก่อนมาหลังก็ได้กินเบิดครับพอได้กินเบิด หนุ่มมะนาวเอาไว้อีกป้าพี่ก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ย ไหนครับมาต่อเลยพี่น้องเอ้ยกอใหม่ครับผม เงียบกันมาน้อยเดียวครับ นี่ครับ พอได้ฮักอยู่พี่น้องเอ้ยเวลาฟังเสียงฮักเด้อพี่น้องเอ้ยดังปั้วปั้วเลย โอ้คือคือใจผู้เพิ่นมักหาเนาะครับนี่เนาะบุกเจ้าเคยหาเคยยัง ฮักหน่อไม้มันหรอคักเลยพี่น้องเลย อ๋อ มันมีแต่หน่อกำลังขึ้นข้างที่ดินใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวฟ้าออกมันพี่น้องเลยได้สองหน่อนี่แหละครับนี่ก่อนนะครับ เอาพี่น้องคัดมาพี่ครับ เอาพี่น้องครับนี่มาอีกแล้วครับนี่ ต่อเดียวเลยพี่น้องเอ้ยกลับไปกลับมาอยู่นี่ครับ หนีบเข้าไปเอาพี่น้อง พอเห็น โอ้ โอ้ยยุงพี่น้องไอ้กัดเลย มาหาป่าทำไมบ้านหนุ่มมะนาเนี่ยบ่ค้านบ่มีเป็นไปไว้พี่น้องเอ้ย มันหนามครับผม ทั้งหนามทั้งฮุก นะครับผลงานพี่น้องเข้าไปเมื่อกี้นี่เด้อครับเด้อ กองไว้ครับผม พี่น้องเอ้ยมาต่อไปครับ เอาไปหลายเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมือนี่มาหากันเลย นะครับ งานมันหลายพี่น้องเอ้ยเข้าจากไหนก็พอได้อยู่ได้กินครับผม งามแรงก็ได้กินพี่น้อง งามบ่แรงก็ได้กินหน่อไม้บ้านหนุ่มบ้านนานี่ แปลกแต่ว่ามันมีผู้มาซื้อพี่น้องเอ้ย บ่คือตะกี้ตะเก่า พี่น้องครับมาต่ออีกกอหนึงพี่น้อง หามาได้ไกลเติบแล้วครับ มาพอกอนี้พี่น้องเอ้ย แต่อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย อือดูนะครับ ไปเสียงห้างมาไหมดังอือบ่ได้พี่น้องเอ้ย พอได้กินพี่น้องพอได้กิน กอเดียวครับผมนี่ คือกันกับกอแรกเลยพี่น้องเอ้ย คนบ่เข้าเนาะ คนเข้าบ่หลายพี่น้องเลยแต่พอได้ฮักเลยบาทนี่ ว้าพี่ได้พี่น้อง ฟังเสียงฮักดังพัวพัวเลยพี่น้องเลย เอ๊บ ไอ้ครับมาข้างอีกทีครับผม คนละข้างครับ โอ้ย พี่น้องเลย พอได้หาพอได้กินพี่น้อง นี่ครับข้ามมาพี่พี่น้องเลย ทางพี่กับบ่ธรรมดาครับ มาพี่น้อง พอได้ฮักพอได้หาแล้วดิพี่น้องเอ้ยเข้ามากันเลย ไปครับหากอต่อไปพี่น้อง เอาพี่น้องครับมาเห็นหน่อไม้ไงครับเอ้ยบ้านนี้ หน่อมะนากอแล้วครับนี่มัน บอกหันขาดลงมาครับ ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยตอนมันเป็นตั้งอยู่ครับนี่ ไปครับมาลุ้นไปครับหนุ่มบ้านนาครับผม เมื่อกี้ลงมาในมันอยู่กลางกอบ่ครับนี่ มาแล้วครับ หน่อไม้ใหญ่พี่น้องเลย อันนี้หน่อไม้ป่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้านบ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงนะครับนี่ บักใหญ่เลยพี่น้อง ไปครับ ไปต่อพี่น้องเห็นอีกหน่อนึงอยู่ครับนี่มันอยู่ในผม หนุ่มมะนาที่ร่องคอเบิ่งครับมันจะออกมาอยู่บ่ มันบ่ออกมากันบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ฮกครับมุ่นเข้าไปเอาบ่ได้ ใช้เทคนิคการเคาะแล้วครับบัดนี้ อ่านี่นะครับ ไอ้พี่น้องเบิ่แล้วครับกอนี้ไปพบกันอีกกอใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องเอ้ยผลงานไปหาหน่อไม้เด้อครับเด้อ ไปหามาเมื่อกี้นี่ครับ ดูล่ะ ไปหาบดลนะพี่น้องเอ้ยประมาณจักชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ
ลูกกูบ่เทลงใต้นั้นอาสากูเกาะอยู่ใต้ผม ยังบ่ได้เทเสร็จเตียง มันทุกปวดแล้ว
เครื่องกระสอบพี่น้องเลย หาพูดอะ
แล้วที่บอกว่าลูก ที่ส่ง
เออ เดี๋ยวมันลง
ไปหามาอัดเนาะพี่น้องเนาะมาเอ็ดหน่อไม้ส้ม
ลงไปนั่น
นี่แต่หน่อยังไงพี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องหนุ่มบ้านนา กำลังเปิดใหม่พี่น้องเลย ห่างเหินกันมาโดนแล้วเนาะบางหันหนีไปงานกรุงเทพพี่น้อง ย้อนว่าบ่มีเนาะ กลับมาแล้วพี่น้องนี่มาถ่ายทำเป็นพี่น้องเบิ่งนะครับชีวิตหนุ่มบ้านนาก็เลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ